เราจะเป็นกันอย่างนี้หรือดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วนะคะก็ขอความเป็นธรรมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะประชาชนเขาคิดเรื่องปฏิรูปประเทศ เขาไม่ได้สนใจการเลือกตั้งเฮงซวยของพวกมึงหรอก
คณะรักษาความสงบแห่งชาติมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ
ทีวีทุกช่องก็ไปนะก็ไปถ่ายภาพเก็บไว้แต่ว่าทุกคนรายงานข่าวไม่ได้มันอึดอัดอ่ะ
อย่าติติงไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์เพราะนั้นผมขอร้องสื่อทุกสื่อด้วย ถ้าจะดำเนินการต่อไปสมาคมสื่อก็คงดูแลท่านไม่ได้
พวกคุณไม่พกมาอำนาจ
ขอพูดถึงความผิดพลาดของตัวเองหน่อยที่พยายามเข้าไปช่วยในที่สุดเขาก็สามารถที่จะดึงให้การปฏิรูปเกิดไม่ได้
สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสังคมไทยไร้จินตนาการไร้อนาคตไร้ความหวัง
คือมันโตมากับการถูกเซ็นเซอร์ในการพูดอะไรบางอย่างทางการเมือง
พี่เริ่มคิดได้ตอนปีหกสองกับหกสาม แล้วพี่รู้สึกเสียใจมาก
เวลานึกถึงเรื่องรัฐประหารเนี่ยมันหนูไม่คิดว่ามันแค่ครอบครัวหนูคนเดียวอะ
มึงบอกว่าไม่รักไม่รักพ่อมึงออกจากบ้านกูไปออกไปแล้วไงไอ้เหี้ย มึงมึงยังตามไปฆ่าอะไรกันแบบ
จาก สองห้าห้าเจ็ด มาถึงปัจจุบันเนี่ยสิบปีเนี่ยผมเชื่อสิ่งที่เราเห็นชัดที่สุดก็คือการ สร้าง ประชาธิปไตยแบบเสี้ยวใบภายใต้ระบอบเสมือนสมบูรณาญาสิทธิ์